เอ้ยตื่นเช้ามา ขี้เกียจไปตัดไม้หรือว่าอะไรเลย ทุกคนเคยเป็นเหมือนผมไหมครับ เวลาแบบไม่มีอะไรเนี่ย ก็แบบอยากจะแบบไปตัดไม้อะไรพวกนี้ใช่ไหมล่ะ เราก็มีวิธีนะครับ อ่ะ อย่าเพิ่งท้อใจไปนะ เพราะว่าเรามีเรามินเนียนนะครับผม นี่เรามินเนียนของเรานะครับ เราก็สามารถใช้งานมันได้ด้วยนะ นี่ ของที่เราใช้ก็มีได้ประมาณนี้นะครับ ข้างล่างนี้เลยนะ นี่ ข้างล่างนี้ ถ้าจะให้มันตามมาก็ใช้กล้วยล่อมันนะ แต่ถ้าเป็นพวกอาวุธนี่มันใช้ได้แต่เหล็กนะ เท่าที่ผมเห็นอะ เราจะใช้ไอ้ตัวนี้ให้ไป เออ ไว้ดิ พี่ให้ตัวนี้ ดาบนั่นก็เหมือนแบบไปฆ่าไปเอาเนื้อแล้วนี่นะ ชี้ ไอ้ที่ขุดนั่นก็ให้ไปขุดแร่นะ อันนี้ก็ ให้ไป ไอหาพวกพืชผักอะไรพวกนี้นะ โอเค แล้วก็ขนนอกเบ็ดตกปลากับขนแกะก็สามารถ ให้มันไปได้นะครับผม อ่า เดี๋ยวเราก็รอมันไปพลางๆนะ เดี๋ยว ผมขอไปเสกอีกสองตัวนะ โอเคนะ อีกสองตัวเราก็มา เฮ้ย ไปไง เราก็ต้องให้กล้วยมันกินด้วยนะ โอเค แล้วก็ ให้เอาของที่จะให้มันไปทำนะ ก็ให้กดตัวข้างล่างนี้เลยนะ มันก็ตามมาแล้ว แล้วก็รอนะ รอให้มันเอาของมาให้เรานะ วิธีใช้ก็ประมาณนี้นะ เฮ้ย นายไปทำอะไรมาหรือยังเพื่อน พวกนั้นมันไปไหนกันแล้ววะ งั้นเดี๋ยวผมจะลองเสกอีกตัวหนึ่งมานะ แล้วก็ลองดูว่ามันจะทำยังไง เออ ลืมลืมให้กล้วยมัน ต้องให้กล้วยมันก่อนนะ แล้วก็จะให้มันไปทำไปขุดแร่นะ เราจะดูนะว่ามันไปได้ <gasps> ไอพวกมินเนี่ยนเองซวย ขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาดิวะ มันล มันไป ไม่ช่วยแล้ว <laughs> เราก็รอไปนะ โอเคนะ พอพอมันมาให้กด Watch Your God ข้างล่างเนี้ย ผมกดแล้วนะ ก็จะได้ของที่เราต้อง เราไปสั่ง มันจะได้ไม่เหมือนกันนะ ถ้าเท่าที่จำได้ มันจะได้ไม่เหมือนกัน ในตัวนี้ โอเค ตัวนี้ไม่มีอะไรไปทำเลย มันอยู่ไหนกันหมดวะว่าแต่ นี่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  What your God นะ กดมาเลย โอเค เราจะได้พวก ของมานะ นี่ ก็ถือว่าไม่เสียแรงนะ ที่เลี้ยงพวกมันนะ ไอ้มินเนี่ยนนี่มันก็เป็น pigman เนาะ เขาก็ เอา pigman มาดัดแปลงให้เป็นมินเนี่ยนนะ ผมก็สงสัยเหมือนกันนะ ว่าไอ้ไข่อันนี้มันคืออะไร spawn อันนี้ ลองลองเสกมาดู มันจัดการมินเนี่ยนของพวกเราเหรอ หรือว่าไง ทุกคนมันสังหารมินเนี่ยนเรา มินเนี่ยนเราก็จัดการมันนะ ดี นะ ส่วนวิธีการโหลด add-on อันนี้นะครับ ก็ง่ายง่ายนะ นี่มีอะไรให้เรานะ โอเคนะ เราไปดูวิธีการ โหลด add-on นี้มาเลยนะ ก่อนอื่นนะ ให้ทุกคนมาโหลดแอปนี้ก่อนนะ Mastercraft อันนี้นะ นี่นี่นี่ไอ้รูป pickaxe เนี่ย แล้วก็กดเข้าไปเลยนะ แล้วก็ให้กดที่แว่นขยายตรงนี้นะ ไอ้แว่นขยายข้างล่างนะ ให้พิมพ์ว่ามินเนี่ยนนะ มินเนี่ยน M I N มินเนี่ยนมันเขียนไงแล้ววะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เราเราจะไปพิมพ์ใน YouTube อ่ะนะ M I N N I O N นี่เอง มินเนี่ยน โอเค ก็กด add-on I O N S เออ แบบนี้ นี่นะ อาจจะ อ๋อ ให้พี่ให้ตรง add-on ตรงนี้นะ นี่ตรงนี้มันจะเขียนว่า map นะ ให้เขียนให้กดมาที่ add-on แล้วก็เจอตรงนี้ แล้วก็ให้กด ไอ้ที่มันเขียนว่า play ของผมเนี่ย มันต้องโหลดก่อนนะ พอโหลดเสร็จแล้วก็ กดเข้าไปใน Minecraft พี อี นะฮะสำหรับ ก็ เท่านี้นะ อ่ะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย